สวัสดีครับ วันนี้ผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเรียนในบทที่ 11 เรื่องการสร้างภาพเคลื่อนไหวในงานนำเสนอ Microsoft PowerPoint กันนะครับ การทำให้ข้อความและวัตถุเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวเป็นวิธีที่ดีนะครับในการเน้นไปที่จุดสำคัญ ในการควบคุมลำดับของข้อมูล และการเพิ่มความสนใจไปกับผู้ชมงานนำเสนอของคุณนะครับ คุณสามารถนำลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว ไปใช้กับข้อความหรือ วัตถุบนภาพนิ่งแต่ละภาพได้นะครับนำไปใช้กับข้อความและวัตถุบนต้นไม้หรือภาพนิ่งนะครับ รวมถึงพื้นหลังสีแบบอักษรลักษณะพิเศษ ขนาดของตัวยึด หรือนำไปใช้ในพื้นที่สำรองไว้บนเค้าโครง ครับและการจัดเรียงตามแบบที่เรากำหนดครับ ต่อไปก็คือลักษณะพิเศษนะครับของภาพเคลื่อนไหวใน PowerPoint นะครับ มี 4 ประเภทด้วยกันก็คือ ลักษณะพิเศษเข้า ตัวอย่างก็เช่นนะครับ คุณสามารถทำให้วัตถุค่อยๆ เลื่อนเข้าสู่โฟกัส ลอยเข้าสู่ ภาพนิ่งจากขอบ หรือเด้งเข้ามาในมุมมองนะครับ ลักษณะพิเศษออก ซึ่งรวมถึงการทำให้วัตถุลอยออกจากภาพนิ่ง หายไปจากมุมมอง หรือหมุนออกจากภาพนิ่ง ลักษณะพิเศษเน้น ตัวอย่างเช่นนะครับ การทำให้วัตถุลดหรือเพิ่มขนาด เปลี่ยนสี หรือหมุนรอบตัวเอง เส้นทางการเคลื่อนไหวนะครับ เส้นทางการเคลื่อนไหวเส้นที่วัตถุหรือข้อความที่จะระบุจะเคลื่อนที่ตามโดย เป็นส่วนหนึ่งของลำดับการเคลื่อนไหวของภาพนิ่ง คุณสามารถใช้ลักษณะพิเศษ เพื่อทำให้วัตถุเคลื่อนย้ายหรือลงทางซ้ายและขวา มีเส้นทางวาดรูปหรือวงกลมนะครับ คุณสามารถใช้เฉพาะภาพเคลื่อนไหวนะครับนั้น หรือใช้รวมถึงลักษณะพิเศษที่หลากหลายตัวอย่างเช่นนะครับ คุณสามารถสร้างเส้นลอยจากข้อความจากด้านซ้าย ขณะที่นะครับเพิ่มขนาดข้อความด้วยการใช้ลักษณะพิเศษเข้าลอยเข้าและลักษณะพิเศษเน้น เพิ่มลดข้อความเมื่อต้องการศึกษาเกี่ยวกับวิธีเพิ่มเติมนะครับ พิเศษลักษณะ ลงวัตถุเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นการเพิ่มภาพวัต การเพิ่มเคลื่อนไหวลงในวัตถุนะครับ เลือกวัตถุที่คุณต้องการนะครับ ให้เคลื่อนไหว บนแถบภาพเคลื่อนไหวในกลุ่ม ภาพเคลื่อนไหวให้คลิกปุ่มเพิ่มเติม แล้วเลือกลักษณะ พิเศษภาพเคลื่อนไหวที่คุณต้องการก็ตามนี้เลยครับ ครับตัวอย่าง ต่อไปเป็นการนำลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว หลายๆลักษณะไปใช้กับวัตถุเดียว ก็เลือกข้อความหรือวัตถุที่คุณต้องการนะครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวหลายลักษณะบนแถบภาพเคลื่อนไหวให้ในกลุ่มนะครับ ภาพเคลื่อนไหวชั้นสูงให้เกิด ให้คลิกแล้วภาพเคลื่อนไหวนะครับตามที่ต้องการได้เลยนะครับ การดูรายการของภาพเคลื่อนไหวที่มีอยู่บนภาพนิ่งในปัจจุบัน ภาพเคลื่อนไหว ซึ่งจะแสดงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับลักษณะพิเศษ ภาพเคลื่อนไหว เช่น ชนิดของลักษณะพิเศษ ลำดับของลักษณะพิเศษ ลักษณะที่สัมพันธ์กัน ชื่อของวัตถุที่ได้รับผลกระทบ ระยะเวลาของลักษณะพิเศษ เมื่อต้องการเปิดบาร์หน้าต่างของภาพเคลื่อนไหวนะครับ บนแถบภาพเคลื่อนไหวในกลุ่มภาพเคลื่อนไหวชั้นสูงให้คลิกบาร์หน้าต่างภาพเคลื่อนไหวตามนี้เลยนะครับ บาร์หน้าต่างภาพเคลื่อนไหวก็คลิก ในบาร์หน้าต่างนะครับ หมายเลขจะระบุลำดับที่จะเล่นลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว หมายเลขในบาร์หน้าต่างนะครับ จะสอดคล้องกับแท็กลำดับหมายเลขที่ไม่พิมพ์ออกมาซึ่งแสดงอยู่บนภาพนิ่งนะครับ เส้นเวลาจะแสดงระยะเวลาของลักษณะพิเศษ ไอคอนแสดงถึงชนิดลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว ในตัวอย่างนี้นะครับ เป็นชนิดลักษณะพิเศษออก เลือกข้อมูลในรายการเพื่อดูไอคอนเมนูลูกศรลง แล้วคลิกไอคอนเพื่อแสดงเมนูนะครับ การตั้งค่าตัวลักษณะพิเศษ การกำหนดหรือลำดับภาพเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อต้องการตั้งค่าตัวเลือกลักษณะพิเศษนะครับสำหรับภาพเคลื่อนไหวบนแถบภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในกลุ่มของภาพเคลื่อนไหว ให้คลิกลูกศรทางด้านขวา ตัวเลือกของลักษณะพิเศษ จะคลิกตัวเลือกที่คุณต้องการนะครับ คุณสามารถระบุกำหนดเวลาเริ่มต้น ระยะเวลา หรือการหน่วงเวลาสำหรับภาพเคลื่อนไหวได้บนแถบเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อต้องการจัดลำดับใหม่ให้กับภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในรายการในบาร์หน้าต่างภาพเคลื่อนไหว ให้เลือกภาพเคลื่อนไหวที่คุณต้องการจัดลำดับใหม่ได้บนแถบภาพเคลื่อนไหวในกลุ่มการกำหนดเวลาภายใต้นะครับ จัดลำดับภาพเคลื่อนไหวใหม่นะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว หลังจากที่คุณเพิ่มลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว 1 ลักษณะ หรือมากกว่านั้นแล้วนะครับ เมื่อต้องการตรวจสอบว่าใช้ได้หรือไม่ ให้ทำดังต่อไปนี้ บนแถบภาพเคลื่อนไหวในกลุ่ม แสดงตัวอย่างให้คลิกแสดงตัวอย่างตามนี้นะครับ จบนะครับเราสอบแบบนี้นะครับในบทที่ 11 นะครับ ในบทที่ 12 นะครับ ขอจบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook นะครับได้ที่ Computer ตาสับปะรดนะครับแล้วอีกช่องทางหนึงก็คือ YouTube นะครับ ก็ไปกดแชร์กดไลค์กันได้นะครับที่ Computer ตาสับปะรดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ